อะไร อะไร วันนี้มารีวิวตลาดนัดคลองถมไปดูกันเลย
สี่สิบห้าสิบมันเท่านั้นเนาะ
เป็นร้านไหนต่อ เอา
พูดว่าไง
พาดูดิ พาดูดิ
แม่ซื้อใบอะไร
ใบอะไรใบสะระแหน่
อืมกล้วยมีแต่หวีงามๆออกมาละเอาบ่ อืม เอา มีซุปเปอร์เดียวโอ้ผักก็มีแต่อันงามในบ้านเราเห็นบ่
โอ้เฮ็ดของไผของมันแหน่ ไม่ชีเตาหนูนาจ้าพี่
เอาแมงดาไปตำป่นบ่
แมงดาตัวละสามสิบจ้า สองตัวห้าสิบได้ค่ะ
ปู เอาบ่หอม
เอาไหม เอาหนูไม่อยากกินเหรอ
นี่ล่ะมักบ่แม่นบ่ปู
ปูม้าปูม้าโอ้ยเอาปูนาเลยล่ะลูก
อันนี้ปู
ห้าสิบจ้าพี่
ไม่เอา
เอานี่เหรอ
อืม
อืม
เอาบ่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ซื้อของ ให้แม่ติ อืม
เอาซื้อ
ค่า
คุณยายงาม
อืม ร้านน้อยน้อยก็มีแม่ใหญ่นั่งขาย
หน้าก็งาม
ไป หยังอีก
ซื้ออะไร
นี่แหละจะเอานี่แล้ว
ฮะ
เอาเงินเหรียญเขามานำนะเด้อ หนูนาน้อย
หนูนาตกใหญ่
อิหยังเห็นหุ่งอยู่บ่
โอ้ยฟ้าวโทรมาหยังน้อตุ่นเอ้ย รีวิวอยู่ อยู่สามนาทีก่อน อืม
บ้าน